กราบสวัสดีสบายดีพ่อพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์สุขทุกคนเด้อพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันเนาะ อันขออภัยใน ในความแบบว่าผมยาวเกินนะพี่น้องบ่ได้ออกข้างนอก บ่ได้ออกข้างนอกหั้นนะอยู่แต่บ้านก็เลยบ่ได้ ไปตัดผมเนาะพี่น้องแต่บ่ได้ไปตัดผมที่ข้างนอก มันก็จะผมยาวแน่ เดี๋ยวนะพี่น้องว่างๆอีก สองสาม วันสิไปตัดผม ตอนนี้เนาะพี่น้องน้องอันสิพาพี่น้องไป ขึ้นเอามะพร้าวเนาะจ้างพี่น้องจ้างคนขึ้นเอามะพร้าวมะพร้าวเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิขึ้นได้หรือบ่นะเพราะว่า
ไปใช้
ต้นมะพร้าวมันก็สูงเนาะ
ขโมยเจียง
ไป อยู่สวนนี่แหละพี่น้องมะพร้าวมันหลายหั้นนะมันแบบว่าบ่ได้ขึ้นเอาเพราะว่า อยู่เรือนหั้นนะมันบ่ได้มีไผขึ้นกกมะพร้าวได้แล้วก็บ่ได้ บ่ได้ต่อยอีกพี่น้องมันต่อยยากเนาะ แต่เขาแต่ก่อนหั้นต่อยอยู่อยากเดี๋ยวนี้มัน มันแถมมันแฮ่งสูงขึ้นแต่ละปีพี่น้องมันก็แฮ่งต่อยยาก เลยสิจ้างเอา ปลาหลายกกได้พี่น้องกกมะพร้าวสามต้น นี่เนาะอันนี้ต้นหนึ่ง สองต้น อีแม่มาเกลือเป็ดบ่แม่ สามต้น ขืนเว้ากันหน่อยดิ โทรหากันเนาะพี่น้อง โทรหาคนที่ขึ้นมะพร้าวปะ สิขึ้นเอามาเบิดดอกพี่น้องเอาลงมาเบิดต้นเนาะเพราะว่า นานๆที่สิได้ขึ้นก็ต้องแบบว่าเอามาให้มันคุ้มเนาะพี่น้อง สิเอาลงมาน้อยเดียวก็บ่คุ้ม พอดีเอาลงมาเบิดต้น สี่ห้าต้นพุ่นเนาะพี่น้องเพราะว่า ปลูกแต่ต้นมะพร้าวอันนั้นมันปลูกไว้มันก็ใหญ่เองมันเนาะนี่อันนี้ก็เป็นมะพร้าวเตี้ยพี่น้อง มะพร้าวต้นเตี้ย <coughs> มะพร้าวหาวหันลายอีหลีพี่น้องกินแบบบ่ทน มะพร้าวหาวเนาะยังอยู่ในอันนี้ยังเป็นเท่าไรหน่วย ลายนะพี่น้อง บ่ได้กินมะพร้าวแต่ดนเดี๋ยวคิดอยากก็เลยสิมา ให้อันนี้ขึ้นให้เนาะ จ้าง คนอยู่บ้านเนี่ยพี่น้องขึ้นให้ ฮัลโหล
อิหยัง
มาเด้
มึงไปบ่
มาแล้ว โทษเลยพี่น้อง ไปถ่าเนาะพี่น้อง กุ้งนี่นะ พร้อมแล้วบ่ เอ๊ะเห็นบ่ล่ะเอาเสือกบ่มีเสือกสิขึ้นบ่ได้เด้ เวลาขึ้นไปเทิงก็พอได้มัด
ผามีเด้อเอาหน้ามาแน่ผามลำคือว่านี่ฮะ โทษยังโลกเปล่าเนาะ
เอ๊ะ
โกนก็โกนเนาะ
ได้เป็นสิบปีพู้นน่ะ
ตอนอีกบ่ถึงอีกห้าปีเนาะ
สิบ่หมุนบ่เด้เนาะ <laughs> บ่หมุนติเนาะหลังคานี่
ห่วย
มันเอนๆไปเบื้องน่ะเนาะกกพร้าว บ่หมุนติมันอยากเอนๆไปเบื้องน่ะ
เออบ่ถือรอก
แม่บ่ป้องเป็ดเข้าก่อนบ่ ย้านเป็ดตาย
แปรอยากไปจีแตกเลยเนาะ เนาะ
ไปเอ๊ะ
มันได้อำนาจมันได้มันมาเชิงพุ่นเนาะ
ป้องเป็ดเข้าก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าย้านแบบบักพร้าวหล่นลงมา เอออยู่เทิงแล้ว ลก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 ลาดเบื้องน่ะเด้อปะ
คือละเอียดละเพาะมัน
เจ้ เจ้
โชโช
ว่าวันหน้ามึงด้วยแน่ ตก
อันนี้มัน
ตกขนาดตกปก
เป็ดเป็ดออกบ่ได้ได้พี่น้องในนี้
ว่าวันหน้าคือเดี๋ยวตกปก
อ้อมใบอย่างดี
ตัวต่อย ว่ามึงว่า
ตกป่ง
โอ้จักเลยกูจือกูเอาฟ้าเขาลงลงมาค่ายดิ
ตกป่งยังลงบ่ได้ตก ใส่เสือกเขาว่าเอาไปเอาเสือก
นี่แหละ
อยากเอาผ้าไปแล้ว
หันทำบ่
ถ่าย
สิขึ้นได้บ่บ่มีอุปกรณ์อิหยัง
ถ่ายยัง
ถ่ายคลิป
ยังก็ถ่ายกูได้
อย่าทาเอาคนหล่อฮะ
มี มีลิขสิทธิ์เนาะคนรอ
อย่านะ
ไปไปขึ้นฟ้าวมันสิค่ำ
คนหล่อ
ไหนกูไง
กงนี่แหละ
เพาะยังไงกับมัด
จะว่าจะว่ามันสิถึกหลังคาอยู่บ่จะว่า
ถือ ที่ว่ากันคันบ่อยากให้มันถือกัน
ราคามันก็ต่าง
บู
เอามันยากในมอนี่จะได้เออ
ฟันมาโลดนะจอดจวดมาโลดสาถือกระถือก มันอันนี้คันสิว่า
บ่ถือถือนี่ร้ายนะบ่ถือนี่ร้ายนะ
ห่วยมันก็ราคาต่างเลย
เอาเอาเอาบ่ถูกถามราคาตัวบ่ถูกก่อนเท่าไหร่
ห่วยนับเติมเนาะ
เท่าไหร่ล่ะ
เงินบาทมันขึ้น
เออเท่าไหร่ล่ะตอบก่อนนะก่อนสิขึ้นเพราะอะไรเนาะ
เอาบอกว่าราคาตัวบอลอยู่ก็จะมุ่นเลย
<laughs>
เอาอีนี้เนาะมันมันสิถูก
มันมุนอดีเห็นแหละ
มุ่นเลยนี่นี่อันนี้ก็เกือบห้าคนเลย
กูจะขึ้นได้โอ้ยเนี่ย
แน่ บดโกกน่ะมันครึ่งสูงมันจะได้ยังขึ้นได้
มันมีเนี่ยมันมีแนวปีนขึ้นมึงเห็นมั้ย
โอ้
ส่งขึ้นเทิงมันมุ้ย มันข่อยเห็นบ่ได้มีนะฮะเดี๋ยวเบิ่งดินะนี่ นี่นี่แต่ว่าผ้าเอาไปขึ้นได้ไหมปลายนะ
กว่ากว่าพี่กว่ามึงเคยตายเหรอ
กว่ากว่าออกมา ลองเบิ่งถ้าบ่ได้ก็ลงมา เห็นดิ
หาหน่อยนี่บ่ให้
เอาฝาใหญ่ได้ดีกว่าฝาหน่อย
มันเข่ากลัว
ฟันก็ใบกว่านอนนะ
คือว่าเอาเสือกไปไว้เวลาอยู่เทิงพอได้มัดไว้ มัดตัวเองกับกดต้นมันหั่นนะเกี่ยวไว้
มันขึ้นบ่เป็นนั่นน่ะ
เออบัดขึ้นฮอดแล้วก็จังมัดหั่นนะ พาแบบขึ้นแบบมือเปล่าเนาะ
ใช่ว่าขีบหาเอาบ่ได้ที่
เอ้ยมันขึ้นไปนำบ่ได้ไปขึ้นไป เสียวไอ้ดิพี่น้องอันตรายเนาะ
พี่น้องปองปลายวะนี่ เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
บ่หาวิธีขึ้นนี่นะ
เออขับบ่ได้ก็ลงมาบ่ต้องฝืนเด้อย้านตกอิหยังหั่นนะ พาจังไดจังขึ้นได้ แต่มันแบบว่า ออกเด้อเด็กน้อยเด้อไผบ่อยากหัวแตกเด้อ
มาละ มันจริงๆนะ
หมอฟ้าสิโดนใส่หัว หมออเมริกานี่มาอีกแล้วอยู่ติดโตติดน้ำเฮาเด้ออยู่ไสก็อยู่
เอาไปอยู่น้ำซะ
เออไปว่าอยู่เฮือนน้ำเฮา
อืม
เอ้ยยุกยุกในหัวเออ
ตายบ่
บ่ตาย
เอาซ้ำอีกนะ
โอ้ยังกินซะ ก็จัง เรื่องก็บอกข่าวที่
ขึ้นนะพี่น้อง
โอ้
มันซูมบ่ได้เนาะ
เริ่มปุ๊บเลยค่ะ โอ้ขออยากไปตั้งแต่
เป็นยาสิลองลองซูมนะพี่น้องว่าเทื่อมันซูมได้
เราก็เห็นเป็นแบบ
บ่เห็นโตนะพี่น้องถ้าเบิ่งกลัว ออกมา
เอาไปแล้ว
ออกมาแม่ ออกมาเด้อ ป้าพี่น้อง ป้า ออกมาเด้อลัดอะไรแล้วมันพงเฮ็ดจังได
โนเกียเนาะขี้ยนตัวขี้ยนขี้ระเบิด
ป้า
ระเบิดที่เราลูกใหญ่สนิทก็สิโต
เขาย้อนว่า หมกพระยังเป็นตาย้านเลยครับระเบิดสิจั่งใด
โอ้มันระเบิดนี่ปูนหัวหน้ามองอะไรกันดิ
เอาหมากหาวมันลงมาก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่ามันเอาลงง่ายเนาะซูนชุดมันก็คูลงมาเองมัน เพราะว่ามันหาวเลย แต่หมาก ดิบมันนี่ต้องเอาฟ้าฟันเอา ก็สิยากแน่ อืม สอง
สามสี่
ฟาด
ได้เนาะฝากหาเนาะ
ฟ้า <laughs> ของฟ้าวหาวนี่ซ้ำสีอันนี้นะ
ซิปไหลลงมานี่เป็นซิปเลย
บ่บ่แม่นบ่แม่นหมากอันนั้นบ่บางอย่าง หาวคือกันบ่
เป็นซิปไหลลงมานี่เอาหา
บ่เห็นโตเนาะพี่น้องเพราะว่าเข้าไปใน ใบมัน ฟ้า มันเกี่ยวแตะบางอย่าง
สงสัย
อะไรยังๆเข้าไปตี้มันพงใส่ได้ฮะ อันนี้เท่า จะอย่าสิประมาทได้ออกไหมเอ้า
มาไว้
เราบ่ย้านเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราบ่ต้องประมาทเนาะ ถ้าประมาทอาจถึงแก่ชีวิตได้เนาะมันตกถึกหัวนี่
ให้ขึ้นนะ
ลูกน้อย
น่ะยังว่าแล้วหน่อยสบาย
มีคนเดียวได้ในบ้านจังได๋ <laughs> ก็ย้อนกกน่ะบ่สูงมันยังขึ้นได้เฉย บ่ย้านเด้
เสียน โอ้
ยิบตายเกือบเศร้าเอาข้าหาเอาอยู่
ว้า
ลงมาหน่อยลงมาเบิด ไปไปไป ไปได้ยังมากันนี่
เป็นซ่าเลยพี่น้องผู้หกฟ้าวหากอง อยู่เบื้องในพุ่นเนาะ บัดนี้ถ้าเอามะพร้าว
อีกก่อนเนาะ หาวิธีขึ้นยังมาทางไหนเนาะสิไปนั่งอยู่เถอะ
เอ้อ
ยังเมื่อยตอนนี้เมื่อยแห้งเนี่ย
เมื่อยแล้วมันแบบว่า
เรายังกอดอยู่เนาะ
ฮะเออยังกอด
เราไปนั่งอยู่เถอะหมดละ
ขึ้นไปนั่งอยู่เทิงยังไข้
เมื่อยนะ
หาบ่มีอุปกรณ์แบบว่าเกาะแอวเราไว้เนาะ เราบ่ได้มีเสือกมีหยัง ขึ้นมือเปล่าเลยพี่น้อง ตอนนี้ยังขึ้นยอดมันบ่ทันได้เนาะถ้าขึ้นยอดมันได้มันสิง่ายต่อการ
กูน้อยวะ
ตัด แน่
มีทางขึ้น
บ่มีทางขึ้นบ่
แม่น หาวิธีทางขึ้นเนี่ยมันขึ้นไว้ เอาลงมาลงมา เอาผ่าลงมาเลย ตัดฟันไปเลยแท้น่ะ หาวิธีที่ฟันเอาทางขึ้นดิ ไอ้น้อย หาเอาทางขึ้นดิ ฟันเอาทางขึ้น
จากก็หาถ้า ถ้าเจ้าหาทางขึ้นบ่ได้ก็ หาเสือกอิหยังไปซอยมัดอิหยังเพื่อสิได้ฟันง่ายบ่ได้บ่ มันโลดขึ้นมือเปล่ามันโลดฟันบ่ได้ติมันสิฟันจั่งใด ฟันยากเจ็บแขนอีก ถ้ามีเสือกมัดเดี๋ยวพอได้ฟันง่ายจั่งค่ะ
จะฟันหาห้อมขึ้น
โอ้พี่น้องเอ้ยขึ้นยากอะดีเนาะ ขึ้นบ่ทันได้ปานนี้ แต่ว่าเอาหมากหาวมันหันลงมาได้อยู่เพราะว่ามันเอาลงง่ายนะ
แบตเต็ม
หมุนก็ได้บ่หลายเด้อพี่น้องหมุนก็ได้ลำหน่วยลำใดนะ
แตกบอกผัก
บ่แตกดอกมันแก่เด้ กันมันบ่ถูกจังๆ
ถือไม้อันแตกเนาะ
โตหันยับออกมามันย่ามันกิ่งมันสิซื่อมานี่ตัวยับพี่มามาหลังละขัวพี่มันจังบ่ถูก
แตกหลัง
ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วเนาะพี่น้อง มาพี่มาเบิ่งมุม
ไออันไออัน
อิหยัง
หมาตัวไหนชอบสีไหนเนาะ ค่ะเป็นไหนเนาะ
ฟ้าพี่น้อง อันนั้น GoPro ซูมบ่ได้เนาะก็เลยเอาโทรศัพท์มาซูม ป่ะ บ่ได้บ่ ยอมบ่ ลงมา บ่ได้ก็บ่ได้ ป้าพี่น้องบ่ได้เนาะ ได้แต่หมากขาว สิได้เข้ากกอื่นได้บัดนี้
อ่าไปใส่ได้
ว้าตูดลงมา
ลงไว้ไว้จำนี้เลย มันมันค้างค้างค้างจังมาอยู่เลยดิ จำนี้เหรอ
ได้มา สองหมากบ่สองหมากเนาะหมากอันนั้น
บางทีพอขัวแล้ว
หมาก หมากดิบสองหมาก
สองสาม
ไม่ทางขึ้นครับ
สาม สามหมากนะ
บ่ได้พอดีเนาะ
มันมีช่องขึ้นเด้มีแต่หมากเปล่า
อ๋อ ขย้อนเสียนยังเนาะมาหาคนสิมาขึ้นบ่ได้แล้วบัดนี้
หาอีกอ่ะหาที่ขึ้นอีก
เสือกมัดแอวไว้แล้วก็จังฟันฟัน
มันอะไร
มัด
หาจะวิ่งต้องเอาอะไรวะเนาะ
พอดีแล้วบิดได้อยู่ดอกหมากหนึ่งก็เมื่อยแล้วเนาะ
อ่า
ซ้ำสิได้
มันจะมาเดียว
มันยากที่ซ้ำสิบิดได้หมากเดียว
บอลมีช่องขึ้นนั่นนี่ หาวิธีช่องขึ้นอยู่นี่
พักผ่อนก่อนบ่เทื่อคิดออก
ถ้าช่องขึ้นเขามีช่องขึ้นเบิดสิบอกเฮ็ดให้
อ๋อ มันแบบบ่มีบ่อนขึ้นเนาะพี่น้อง มันยากว่าซั่นซะ มันมะพร้าวมันหนามันบ่เคยขึ้นจักเทื่อบ่เคย ไปไปอันนี้ตัด อิหยังมันจักเทื่อมันก็เลยขึ้นยาก
น้ำผมขึ้นบ่
ได้แต่หมากหาว
น้ำลายเลย
หมากหาวนี่พออยากว่าเบิดเนาะ อ้อมต้นมันอยู่บ่มีบ่อนขึ้น
กินน้ำข้าวหาแสบบ่
สิได้
ตัวทอดเนาะ
คือบ่ลงบ่ได้วะ บ่ได้ก็ลงมาบ่ได้
เมื่อยไหม
บ่ได้บ่นี่บ่ได้ขึ้นไปอีกบ่นี่
ทำไงที่สถานการณ์ หาวิธีช่องขึ้นมันมีทางขึ้น มันนี่จะเอาข้าวห่ออยู่
พอยีหน่อยเนาะ
ข้อยปิดเอาพอดีเด้ โอ้ ก็ญ้อนถือโทรศัพท์นี่ยังปวดแขนก็ญ้อนได้บิดบักพร้าว จักสิส่ำใดเด้อได้อยู่ดอกสองหมากเที่ยวหนึ่งก็ปวดเด้อ
ถ้ากดก็ถ้ากลัวถ้านี้ก็ถ้านี้ว่าถ้าอะไรหนักกว่า
แล้วแต่หมากมันสิไปอยู่ก้นหรืออยู่หัวส่วนหลายหั้นสิไปอยู่ทางหัว
ทางนี้เหรอ
เอ้อ
ทางนี้น่ากลัว
ทางก้นบ่
อืม
แม่นแหน่เนาะมันแบบ ถ้าหมากยาวยาวสวยสวยบางทีก็เดาบ่ออกได้จักอยู่ก้นจักอยู่หัว
อะไรน้ำมันออกว่ะ
บ่ได้ออก
ออก น้ำ
แตกซะบ่
อืม
ถ้าไอ้กูที่กูก็อยากไปเมืองนอกคือกัน
อยากไปเมืองนอก
อยากไปเมืองนอก บ่มีค่ารถบ่
มีสองกก สามกกเบื้องนะ แต่ว่า แต่ว่ากกนี่แฮ่งขึ้นยากคือกันหั้นแหละเบิ่งดิ พาออก
อ๋อซุยซุย
พักหายใจก่อน
ขึ้นก็เมื่อยเมื่อยแล้วเนาะ
ดีแต่บ่ได้ถูกสังกะสีปานใดเนาะถูกหน่วยเดียว
ก็ปลาทูตะกี้
ไปไหนตัว
เขาขอยก็สองหมากนึงเออ
อีกจักรอบจั่งยอม
หาวิธีถึง
บางเทื่อแบบว่าเออ บางเทื่อแบบว่าหาได้หาวิธีได้
โอเค ของเราคือ
ไอ้น้อย พระจะหาวิธีแก้ที่พระ เฮ็ดเตือนเงี้ยมันพัดเอา
โอ้ได้แต่บอกข้าวหาวเศร้ากูหน่อย
บักพร้าวหาวแล้วแบบว่าสูดเอาก็ล้น
โอ้ยข้าวอ่อนเขาหน่อยนะฮะ มาอ่อนมุ้ยเขาหน่อยอ่ะ
หน่วยใหญ่ใหญ่นี่ก็อันนั้นบ่แก่
เดี๋ยวนี้มุ้ยข้าวอ่อนเขาหน่อย
ในต้นมันหะ
มันไม่สร้างขึ้น
มันทางขึ้นน่ะเศร้าลง มันทางขึ้นได้สิขึ้นได้เลย
มันงาผ่าอ่อนบัง มาก็แล้วบัง
คันขึ้นได้หันยังมาเอาลงมันจนวัดบ่ยังคนไหว
มันหนักน้ำมันได้แล้วเนาะ
เอาถ้าขึ้นได้ให้เอาลงเบิดบ่เหลือพอหน่วยนะ แต่ว่าขึ้นบ่ได้ ไปเอาหาคนเมื่อ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องสรุปแล้วมันบ่ได้เนาะเพราะว่ามันขึ้นยากหลายได้แต่ มะพร้าวหาวเดี๋ยวเอาใส่แล้ว พุ่นน่ะเป็นซาวกว่าหน่วยเนาะ แต่ก็ได้มามันดิบๆแต่มันก็คือสิแก่ เอาไปกินน้ำมันฮะบ่ได้กินนวลก็ได้กินน้ำมัน เอาไปพอได้ ยังไคแน่บ่มีนวลก็มีน้ำ ให้น้องปอหน่วยหนึ่งแล้วก็ให้ ผู้เพิ่นขึ้นหน่วยหนึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็เฮาเอาเองหน่วยหนึ่งไป กลับพี่น้องบัดนี้ ลงก่อน สาวพัน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องก็ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนพี่น้องที่ ติดตามรับชมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องอันก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย